โสดาบันกับพระอรหันต์ต่างกันในการเห็นธรรม ภิกขุทั้งหลาย อุปาทานขันธ์ทั้งหลายเหล่านี้มีอยู่ห้าอย่าง ห้าอย่างอย่างไรเล่า ห้าอย่างคือ รูปูปาทานขันธ์ ความยึดมั่นในรูป เวทนูปาทานขันธ์ ความยึดมั่นในเวทนา คือสุข ทุกข์ อทุกขมสุข สัญญูปาทานขันธ์ ความยึดมั่นในสัญญา คือความจำได้ หมายรู้ สังขารูปาทานขันธ์ ความยึดมั่นในสังขาร คือความปรุงแต่ง วิญญาณูปาทานขันธ์ ความยึดมั่นในวิญญาณ คือความรู้แจ้ง ภิกขุทั้งหลาย เมื่อใดอริยสาวกรู้ชัดแจ้งตามเป็นจริง ซึ่งความเกิดขึ้น สมุทัย ซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้ อัตถังคมะ ซึ่งรสอร่อย อัสสาทะ ซึ่งโทษอันต่ำทราม อาทีนวะ และซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออก นิสรณะ แห่งอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกนี้เราเรียกว่า เป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลาย อุปาทานขันธ์เหล่านี้มีอยู่ห้าอย่าง ห้าอย่างอย่างไรเล่า ห้าอย่างคือ รูปูปาทานขันธ์ เวทนูปาทานขันธ์ สัญญูปาทานขันธ์ สังขารูปาทานขันธ์ วิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อใดภิกขุรู้ชัดแจ้งตามเป็นจริง ซึ่งความเกิดขึ้น ซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้ ซึ่งรสอร่อย ซึ่งโทษอันต่ำทราม และซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออก แห่งอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้ ดังนี้แล้ว เป็นผู้หลุดพ้นแล้ว เพราะไม่มีความยึดมั่น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนี้เราเรียกว่า เป็นอรหันต์ ผู้มีอาสวะสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มีกิจที่ควรทำสำเร็จแล้ว มีภาระอันปลงลงแล้ว มีประโยชน์ตนอันตามถึงแล้ว มีสังโยชน์ในภพสิ้นไปรอบแล้ว เป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ ดังนี้แล